สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเรานะคะเต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินก็มีรถเก๋งอีโคคาร์นะคะ เป็นรถประหยัดน้ำมันนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ รถคันนี้นะคะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบเดินทางนะคะ มันตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ เป็น Mazda 2 นะคะ ปี 2022 สีเทาแลมโบสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ รถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สวยงามมาก กระจังหน้าของเขานะคะโฉมปี 2022 กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้ารังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Mazda อยู่ตรงกลางเป็นสีโครเมียมนะคะ ด้านล่างก็จะมี คาดเป็นสีโครเมียมนะคะ ตกแต่งเล็กๆ น้อยๆนะคะ ทั้งสองฝั่ง ไฟตาคู่หน้าของเขานะคะ ก็เป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์บวกกับ daylight แล้วก็ไฟเลี้ยวก็อยู่ในโคมเดียวกัน ที่ครอบไฟก็ยังใสแจ๋วนะคะ ไฟของเขานะคะ ตาไฟของเขาก็ส่องสว่าง มากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 ตัวเลยนะคะ แล้วก็กล้องมองด้านหน้านะคะ กล้องของเขานะคะก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ กล้องด้านหน้า เซ็นเซอร์ก็มีทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ นี่เวลาลูกค้า จะถอยรถเดินหน้าถอยหลังนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะชนสิ่งกีดขวางนะคะ เซ็นเซอร์ของเขาเขาจะทำงานเองนะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนเวลาใกล้สิ่งกีดขวาง มาดูต่อด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้าล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนยางนะคะก็ยังปีใหม่อยู่เลยนะคะ ถ้ายางรถคันไหนสึกหรอหรือปีต่ำเกินไปนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวล แต่รถคันนี้ยางยังไม่เอี่ยมอยู่เลย ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจกแบบนี้นะคะ ก็สวยงามมากเช่นเดียวกัน กันศาสตร์ก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ที่จะเปิดปิดประตูนะคะก็ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะมีปุ่ม smart keyless มาให้นะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา พร้อมช่องเสียบกุญแจมาให้แบบนี้นะคะ ก็ประตูนะคะ เปิดปิดสนิทง่ายนะคะ ลูกค้าปิดเบาๆเขาก็สนิทนะคะ มาดูต่อด้านหลังตัวรถ ไฟท้ายของเขานะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ออกปกติครบทุกดวงเลยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกนะคะ ก็ไม่มีขาดนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัวหนังสือบอกรถรุ่นยี่ห้อนะคะ รถคันนี้เป็น Mazda 2 นะคะ นี่เป็นตัวหนังสือสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับโลโก้ของเขา ด้านล่างนะคะก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 ตัวเลย นี่ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะว่า กลัวว่าจะถอยรถชนสิ่งกีดขวางนะคะ อันนี้เขามีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ว่ารถคันนี้มันจะมีออปชั่นมากมายแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ลูกค้าเขาก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนเพดานด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีเบจนะคะ เพื่อเพิ่มความสว่างให้แก่ตัวรถนะคะ ภายในรถก็หรูหรามากเลยนะคะ ทรงสปอร์ตมากๆ คอนโซลด้านหน้าก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ สามารถวางของตกแต่งได้เลย คอนโซลฝั่งคนนั่งนะคะ มุมซ้ายก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ 1 ตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นช่องแอร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บเอกสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือรถหรือว่าเอกสารต่างๆที่สำคัญนะคะ สามารถใส่ตรงนี้ได้เลย สะดวกสบายมากนะคะรถคันนี้ ตรงกลางตรงนี้นะคะ เขาก็จะตกแต่งด้วยหุ้มหนังสีดำนะคะ แล้วก็แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเทานะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหราแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะคะ ช่องแอร์อยู่ตรงกลาง ก็จะมีคาดเป็นสีเงินด้วยนะคะ นี่สวยงามมาก มีปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินด้วยนะคะ ก็สามารถกดใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะ หน้าจอเครื่องเล่นเสียงของเขาก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ FM AM Bluetooth USB ได้เลยนะคะ รวมไปถึง Apple CarPlay ก็สามารถเชื่อมต่อได้ ลำโพงก็เสียงดังฟังชัดนะคะ ในส่วนของที่ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงของเขานะคะ ก็จะอยู่ด้านข้างปุ่มต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับ volume นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง อันนี้ก็คือตัวหมุนปรับเปลี่ยนโหมดนะคะ ถ้าเราอยากฟังวิทยุก็สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเราอยากใช้บลูทูธก็สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้ก็เป็นปุ่ม home นะคะ ถ้าเราอยากปิดเสียงนะคะ ลูกค้าก็กดปุ่มนี้นะคะ เขาก็จะปิดเสียงให้อัตโนมัติเลย มาดูตรงเกียร์กันบ้างนะคะ นี่เกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ทรงสปอร์ตมากๆเลย มีปุ่มสปอร์ตมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เวลาลูกค้าขับรถแล้วจะแซงรถคันข้างหน้านะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนปุ่มได้เลยนะคะ ที่ปรับแอร์ของเขานะคะ จะเป็นแบบ manual กับแบบออโต้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากใช้แบบออโต้ก็สามารถกดใช้งานได้เลย นี่ หรือว่าลูกค้าอยากใช้อยากปรับเองนะคะ ก็สามารถปรับเองได้นะคะ แอร์ก็เย็นมากๆเลย อันนี้แอดมินรับประกัน ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่วางแก้วมาให้ทั้งหมด 2 ช่อง แล้วก็ที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตั้งหรือว่าเงินสดนะคะ ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะคะ รถคันนี้จะไม่มีที่พักแขนมาให้นะคะ พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ แล้วก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ด้วย 1 ตัวนะคะ อยู่ตรงพวงมาลัย แล้วก็สัญลักษณ์ Mazda เป็นสีโครเมียมอยู่ตรงกลางนะคะ ปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ นี่ฝั่งซ้ายก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มสั่งการด้วยเสียง แล้วก็ปุ่มรับสายวางสายคนโทรเข้านะคะ ด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม Paddle Shift นะคะ นี่ลูกค้าสามารถกดใช้งานได้นะคะ เวลาลูกค้าขับรถนะคะ สามารถกดใช้งานได้เลย เข็มไมล์รถคันนี้นะคะ วิ่งอยู่ที่ 11,000 กว่ากิโลนะคะ ลูกค้ารถคันนี้ถ้าลูกค้าได้รับไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ในส่วนของ ปุ่มสตาร์ทนะคะเขาก็จะมีปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะ นี่ปุ่มสตาร์ทอยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะ ก็สามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ได้เลยนะคะ กุญแจทางร้านเราก็จะแถมไปให้ทั้งหมด 2 ดอกนะคะ นี่ถ้ารับรถไปก็ รับไปเลยนะคะ 2 ดอก เบาะนะคะก็เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเทานะคะ ตรงกลางก็จะตกแต่งลวดลายเล็กๆน้อยๆนะคะ แบบนี้เลยเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ส่วนเบาะคนขับนะคะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เบาะคนขับก็สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามปกติเลยนะคะ แต่ก็จะช้านิดนึงนะคะ เบาะไฟฟ้า แล้วก็จะมีปุ่มปรับระดับเบาะนะคะ ก็คือปรับระดับสูงต่ำนะคะ ก็สามารถกดใช้งานได้นะคะ ในส่วนของที่ปรับเบาะข้างคนขับนะคะ ก็จะเป็นแบบแมนนวลค่ะ สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามปกติเลย ถ้าลูกค้าอยากนั่งใกล้ก็สามารถเลื่อนขึ้นไปข้างหน้าได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหา Mazda 2 สีเทาแลมโบสวยๆ แบบนี้ไมล์น้อยๆนะคะ ก็ทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้เลย หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยากมาชมรถตัวจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้เลยนะคะ ที่สำนักงานใหญ่หรือว่าลูกค้าใกล้สาขาไหนก็สามารถไปสาขานั้นนะคะ แล้วก็คุยกับเซลล์นะคะ เซลล์สามารถนำรถไปให้ลูกค้าชมได้นะคะ Mazda 2 ปี 2022 ไมล์แค่ 11,000 กว่ากิโลนะคะ ราคาอยู่ที่ 518,000 บาทนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ